สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมารีวิวสรุปสุดท้ายหลังการที่เล่น Final Fantasy ภาค เจ็ด เสร็จแล้วนะคือเราเนี่ยเขียนบทความ Final Fantasy ภาค เจ็ด เยอะมากๆเลยอะ <laughs> Remake เนี่ยนะแล้วก็มาถึงพอเล่นจบแล้วเนี่ยก็รีวิวสุดท้ายนะหลังการเล่น Final Fantasy VII Remake นะคะเกาลัดขอใช้ชื่อว่าหน้าชื่นอกตรมระทมทุกข์แต่สุขใจค่ะ Final Fantasy VII Remake นะคะคือเกมที่แบบว่าผู้เล่นทั่วโลกเนี่ยเขาเฝ้ารอแล้วก็ตั้งความหวังนะว่ามันจะแบบเลิศเลอนะคะกว่าหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะประมาณเดียวจากประสบการณ์ที่ผู้เล่นเนี่ยเคยเล่นใน Final Fantasy เจ็ด Original อะค่ะใน PlayStation หนึ่งนะแล้วทุกคนเนี่ยก็ได้เล่นแล้วก็ได้เห็นกันไปหมดแล้วว่ามันคุ้มขนาดไหนเนาะ ก็ดีงามแค่ไหนอะไรอย่างนี้ขัดใจอย่างไรอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่บุคคลเนาะ ส่วนตัวก่อนรันนะคะเวลาเล่นเกมนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นยันจบจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไทม์ไลน์ในความรู้สึกเกาลัดกับเกมนี้นะ ก่อนขายเนี่ยเกาลัดไม่ได้ตั้งความหวังกับเกมนี้แต่พอปุ๊บเราได้ลองเล่นเรารู้สึกประทับใจ นะพอเริ่มมีความหวังเล่นสักพักเริ่มมีความหวังเล่นต่อไปเริ่มผิดหวังและเมื่อเกมจบแบบปลายเปิดแล้วเป็นเรื่องราวใหม่อะค่ะความรู้สึกเกาลัดก็ปลายเปิดเช่นกันก็คือไม่ได้ประทับใจแต่ก็สุขใจนะ รีวิวครั้งนี้นะคะจะไม่เหมือนทุกเกมที่เกาลัดเคยเขียนแต่เกาลัดเนี่ยจะหยิบประเด็นที่เกิดขึ้นมาแสดงความคิดเห็นในแบบของเกาลัดละกันนะ เรามาดูกันเรื่องหนึ่งคือภาพค่ะ ภาพนะคะสวยกว่า original มากกว่าแบบคือ พันเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วก็เติมเต็มจินตนาการของผู้เล่นยุคเก่าได้ถึงขีดสุดจริงๆเรียกได้ว่าการสร้างบรรยากาศในเกมเนี่ยเขาทำได้ยอดเยี่ยมนะคะแต่ว่าการแสดงออกทางกราฟิกเนี่ยเกาลัดรู้สึกว่าจะสู้เกมในปัจจุบันไม่ได้ค่ะอย่างภาพในเมือง มันดูแบนๆแล้วแบบเหมือนไม่มีมิติอ่ะมันเหมือน ไม่ค่อยมีมิติความลึกมากเท่าไหร่นะคะ การไล่แสงเงาลึกตื้นก็รู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีพอนะ ในส่วนนี้ก็เรารู้สึกว่า Final สิบห้า น่าจะดีกว่าที่เกาลัดเล่นมาบน พี ซี Pro นะ เราเกาลัดเล่นบน พี ซี Pro ทั้งคู่นะคะ ต่อมาเนี่ยมาดูการเชื่อมต่อระหว่าง cutscene กับฉากปกติอะค่ะ คือช่วงหลังๆเนี่ยหน้าคลาวด์เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ เกาลัดเดาว่าน่าจะทำแยกไว้ระหว่างช่วง cutscene กับกับ ภาพปกติอะนะ แล้วนำมาประกอบกันไปมา เหมือนกับว่าแบบจับ ชนส่วนของการแสดงภาพ เหมือนกับคนกลุ่มใหญ่ที่ทำงานกันหลายๆส่วนนะคะ แล้วไม่ยอมอ่านลายลายกลุ่มกันและกันนะเช่นคนทำตัวละครก็ทำแยกไปเลย คนทำฉากก็ทำไป cutscene ก็ทำ แล้วพอถึงเวลาก็เอามาต่อกันนะคะ มันเลยดูแบบไม่เนียนร้อยเปอร์เซ็นต์อะอย่างฉากทั่วไปเนี่ยตัวละครก็จะมีมิตินะ แต่พอฉากแบบ แต่ฉากแบนๆไม่มีมิติเลยก็มี แล้วอยู่ดีๆฉาก cutscene อย่างเงี้ย หน้าคลาวด์กลายเป็นฝรั่งมาเลยอะมีกราม มี มีแบบ มีแก้ม มีกราม มีแบบเนี้ย เออ แต่พอตัดกลับมาอีกที เอ้า เหลาหน้ามาเหมือนเดิมแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คือแล้วคลาวด์คนเมื่อกี้หายไปไหนนะ กลายเป็นสตันแมนไปอะไรประมาณนี้นะ กลายเป็นว่าเหมือนฉากแบบ พอมันเป็นฉาก cutscene สวยๆอะภาพมันไม่ไม่ smooth คือเหมือนกับ เฮ้ย ทำไมหน้ามันเปลี่ยนทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนกับว่าแบบต่างคนต่างทำแล้วก็เอามารวมอะค่ะ มันเลยมันเลยยังไม่ได้แบบปรับอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อย่างแบบหน้าตัวละครตอนเล่นตอนอะไรมันโดนปรับโดนปรับโดนปรับแต่ฉากเนี่ยมันเหมือนทำไปแล้วอะแล้วพอมันมาใส่แล้วกลายเป็นตัวละครหน้ามันเปลี่ยนไปนะ ต่อมานะคะสองก็คือเพลงประกอบค่ะ เพลงประกอบเนี่ยสั้นๆนะก่อนเราบอกเลยว่าตรงนี้ก่อนเราชอบนะ คือยอดเยี่ยมมากๆค่ะ สามนะคะ ตัวละครค่ะ ตัวละครทุกตัวนะสำหรับกอรัสกอรัสว่าทำได้ดีมากนะ แล้วก็มีเรื่องราวมีมิติค่ะ แล้วก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้จักพวกเขามากขึ้น นอกจากตัวละครหลักที่เราแบบทำให้เรารักพวกเขามากขึ้นแล้วอะตัวละครเสริมเนี่ยก็ทำได้ดีค่ะ อย่างเราจะรู้ว่าแบบว่าตุ้ยนุ้ยเวทเนี่ยรักแมว แล้วก็แบบ อ่าปาเป้าแม่นมากอย่างเงี้ยมารีนอย่างเงี้ยค่ะ เด็กน้อยผู้ยึดพ่อเป็นแบบโลกทั้งใบของเธออย่างเงี้ย ก็ทำให้เราแบบเข้าใจความรู้สึกแล้วพอมันจูงต่อต่อแบบโยงกันไปโยงกันมา มันทำให้เราแบบอินมากขึ้นนะ ต่อมาค่ะสี่ค่ะ ระบบการเล่นค่ะ อันเนี้ย สี่นะคะก็คือระบบการเล่นนะ อันเนี้ยเกาลัดขัดใจมากนะ คือ เอ ไอ อ่ะมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ต้องคอยใส่คำสั่งตลอดเวลาแบบ ตรงนี้เนี่ยส่วนตัวเกาลัดว่ามันสู้ เอ ไอ ภาคสิบห้าไม่ได้เกาลัดว่า เอ ไอ ภาคสิบห้าเนี่ยแบบ ฉลาดกว่าแล้วมีแบบมีผึ่งมีผักมีดึงเพื่อนมีอะไรแบบมันดูมันดูแบบว่ามีความสนิทสนมดูอะไรกันมากกว่า นะถึงเราจะเลือกโหมดคลาสสิกนะ เอ ไอ คลาวด์มันก็อาจจะฉลาดขึ้นมาหน่อย แต่ก็ต้องมาคอยใส่คำสั่งตลอดเวลานะ อีกอย่างเนี่ยในระบบการต่อสู้นะ สิบห้า เนี่ย คือเขาทำได้ดีมากในเรื่องลูกเล่นนะคะ เราจะเห็นแบบว่าพอมโต้ฮัมเพอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ก็มี อันนี้เจ้าแบลเลตก็ฮัมเหมือนกันแต่นานๆทีเนาะนะหรือว่าแบบเราจะเห็นเจ้าพอมโต้ถ่ายรูป หรือว่าอยู่ดีก็โดดมาช่วยเพื่อนอะไรแบบนี้หรือดึงเพื่อนหรือแบบคอยดึงคอยอะไรแบบ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครมันดูมีความสัมพันธ์และดูมีชีวิตชีวา มีความรู้สึกเป็นทีมอะแต่เจ็ดเนี่ยมันกลับไม่มีเลยอะค่ะ คือเหมือนเราบังคับตัวไหน ก็ก้มหน้าก้มตาใส่คำสั่งอย่างเดียวอะเพราะตัวอื่นมันก็จะยืนรอแบบฟันหนึ่งทีแล้วถอยหลังอย่างเงี้ย พี่คาวอะฟันหนึ่งทีแล้วเดินถอยหลังอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่แบบ เอ ไอ เนี่ยมันแบบดักดานมาก คือแบบว่าหลับหูหลับตาทำอะไรไม่รู้อะจนกว่าเราจะสั่งอะคือต่อยหนึ่งต่อยแล้วก็ยืนยืนแบบอย่างเงี้ย แล้วพอเพื่อนตายก็ปล่อยแบบ คือเพื่อนโดนลุมอยู่ เอ ไอ ก็จะยืนแบบว่าเดินออกไปข้างนอกฉากหายไปเลย เออก่อนเราเล่นแล้วแบบโหยมัน หงุดหงิดมากนะ เจอ เอ ไอ อย่างนี้เข้าไปเนี่ยปวดหัวจริงๆอะ มาดูข้อที่ห้านะคะ นั่นก็คือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเนี่ยพยายามเดินตามของเดิมนะ แล้วก็ให้แบบผู้เล่นเนี่ยคิดแบบนั้น จนอยู่ดีๆเนี่ยมันก็มีจุดเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อยเข้ามาค่ะ จนเฉลยว่าบทสรุปสุดท้ายเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องใหม่ การเขียนบทใหม่ทั้งหมดเนี่ยพอเล่นไปเนี่ยเรายอมรับได้ไหม เราก็รู้สึกว่ายอมรับได้นะ แล้วก็อาจจะไม่เบื่อนะ อาจจะเป็นส่วนที่ดี เพราะว่าสามารถสร้างเรื่องประทับใจในเกมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาได้ จากของเดิมนะ ทั้งที่ทำซ้ำทั้งช้ำแล้ว เพราะว่าเขาอาจจะรู้กันทั่วโลกแล้วเนาะนะ แต่ก็อีกนะคำว่า Remake อ่ะมันคือการทำใหม่นะ ในศัพท์เฉพาะทางเนี่ยมันคือการสร้างใหม่หรือเอาจากเนื้อหาเดิมจาก Final เจ็ดเนี่ยนะคะอันเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะสำหรับภาคเนี้ยมันคือแบบ มันคือการสร้างเรื่องราวใหม่ทั้งหมดภายภายใต้ทฤษฎีแบบว่าจักรวาลคู่ขนานน่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้คำว่า Remake อาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวค่ะ มันควรน่าจะเป็น Rebirth Rewrite Re New Timeline จะ re re ข้าวสารอะไรก็เออเอาไปเหอะนะคะมันก็ยังดูแบบว่าเหมาะสมกว่านะ ทีนี้มาดูต่อมาค่ะ หก ก็คือความคุ้มค่า อันนี้คือประเด็นที่คาใจใครหลายๆคนมากๆ เรื่องความคุ้มค่า จากการประมาณการเนี่ย ถ้า Final เจ็ด Remake เดินต่อตามรอยแบบนี้อาจจะใช้มากถึง สี่ part เพื่อเล่าเรื่องทั้งหมด เท่ากับว่าผู้เล่นเนี่ยต้องจ่ายเงินอย่างน้อยเกือบ สองพัน บาท สี่ ครั้ง บางคนเนี่ยก็บอกว่าแล้วมันคุ้มไหมอ่ะ ในเมื่อเกมเกมหนึ่งโดยปกติก็จบในตัวได้ด้วยราคานี้นั่นเองนะ ทีนี้เก่าเราจะพูดแบบกลางๆนะ ไม่ได้เข้าข้างว่าเฮ้ยบ้านรวยเล่นได้บ้านไม่รวยเล่นไม่ได้อะไรแบบนี้ รอบนี้เนี่ยถ้าเก่าเราดูเนี่ย Square เนี่ยจัดเต็มมากนะ เขาขยายโลก Final เจ็ด ไปเกินกว่าที่ทุกคนคาดคิดเยอะมาก ถ้านำไปเทียบกับ original จากจุดเริ่มต้นเนี่ยจนถึงออกจากเมืองมิดการ์ดเนี่ยเราจะใช้เวลาในการเล่นประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง แต่กับ Remake เนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านั้น ถ้าไม่นับเรื่องที่เรารู้มาก่อนนะว่ามันยังไม่จบ และหากเราแบบว่ามองว่ามันเป็นเกมใหม่ ถ้าเราไม่ได้มองว่ามันเป็น Final เจ็ด นะ เออ มองว่ามันเป็นเกมใหม่เกมหนึ่งเนี่ยนะ ในเรื่องของ Final เจ็ด Remake เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่มันจบในในตัวเองนะ แล้วก็มีความยาวเนื้อหา ความยาวการเล่นเผลอๆเยอะกว่าเกมแอคชั่นหรือ อาร์ พี จี ในราคาเดียวกันด้วยซ้ำ นะ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องรอภาคสองภาคสามของเกมอ่ะ มันเหมือนกับว่าภาคนี้มันสรุปเรื่องของผีเจ้าผีนั่นอ่ะ แล้วมันก็ไปจบขมวดปมเรื่องผีตรงนั้นก็คือจบแค่อยู่ในเมืองมิกาดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยเราต้องไปรอต่อต่อแต่ถ้าเรานับว่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนภาคสองภาคสามต่ออะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็ จบในในตัวของมันแล้วภาคนี้คือเขาขมวดปมจบในตัว แล้วก็คือเหมือนให้เราไปคิดต่อว่าต่อต่อไปเหมือนกับว่าแผ่นสองก็คือถ้าเรานับอย่างเงี้ยก็นับว่าเป็นภาคสองเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยเนาะแต่สำหรับก่อนก็แล้วว่ามันจบแล้วนะ เพราะว่าในเนื้อหาของครั้งเนี้ยคือเขาเขาสร้างแบบว่า คือเขาสำหรับปฐมบทที่จะก่อสร้างตำนานใหม่เนี่ยนะคะถ้า part สองเนี่ยทำได้เกรดเดียวกันแล้วให้มี part สามเนี่ยคนก็น่าจะยังเล่นอยู่นะคะ เพราะเพียงแต่ว่าทางผู้ผลิตเนี่ยเราจะดูว่าเขาจะรักษาแล้วก็เพิ่มมาตรฐานแก้จุดบกพร่องที่เก่ามาได้มากน้อยกว่านี้ คือให้มันมากกว่านี้ไหมนะ เพื่อทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกแบบคุ้มมากขึ้นนั่นเอง Final Fantasy เจ็ด Remake เนี่ยมันก็เหมือนกับเรากินอาหารนะ เรากินผัดไทยจากมือเชฟแรมซี่หนึ่งจาน สองพัน บาทเนี่ยเราไม่อิ่มนะ เราไม่จุกแต่เรารู้สึกว่าปิ่มใจปลื้มใจอะเหมือนกับเรามีความสุขแล้วเราได้รับประสบการณ์ที่ต่างออกไปกับเรากินผัดไทยห้าสิบบาทสี่สิบจานอะ เราก็จะลืม คือไม่ใช่ลืมเราก็จะรู้สึกอิ่มเราก็จะรู้สึกจุกแต่เราก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าจำนอกจากอิ่มมากแล้วจบไปนั่นเอง คือมันก็เหมือนกันนะคะสุดท้ายเกมเนี้ย มันก็แบบ เข้าไปอีหลอบคำพูดเดิมๆอะนะกลับเข้าไปว่ามีเงินอย่างเดียวเล่นไม่ได้มันไม่ใช่นะมันเป็นเรื่องของความพอใจในแต่ละบุคคลนะที่เขาอาจจะพร้อมพอกับสิ่งที่เขารักซึ่ง Final Fantasy เจ็ด Remake ก็เหมือนกันนะ ส่วนตัวเกาลัดนะอยากจะให้สิบเต็มสิบแต่เกาลัดตัดคะแนนระบบต่อสู้จริงๆกับการล็อกเป้าอ่ะ แล้วภาพต่อเนื่องที่มันรู้สึกไม่เนียนนะคะเกาลัดเลยให้แปดนะแล้วก็ใช้ชื่อหัวข้อว่าน่าชื่นอกตรมระทมทุกข์แต่สุขใจค่ะ แต่ถ้ามีต่อก็เล่นอีกนะ เออยกเว้นถ้ามันไม่มีวินเซนต์ออกมาเนี่ย จะไม่เล่นจริงๆ พูดจริงๆเลยโกรธมาก ถ้าไม่มีวินเซนต์อะ แล้วก็อย่าทิ้งระยะนานนะ เดี๋ยวความอินจะหายไป แล้วก็อ่าแล้วถ้าใครนะคะ อยากประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายในการเล่นเกมนี้แบบสมบูรณ์ ก็คืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีลดราคาอยู่แล้ว เพราะเป็นสินค้ากระแส และฟุ่มเฟือยต่อมานะคะ PlayStation ห้า เนี่ย <laughs> แล้วก็ซื้อใช่คือคือรอซื้อเลย พี่เหลี่ยมเนี่ย ฉบับ complete อะไรประมาณนี้ตามสไตล์ของการขายของ Square Enix นะเขาจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะมาต่อ remaster remake รีรีแล้วเขาก็จะมารวมสองในหนึ่งอะไรแบบนี้เราก็จะรู้ตามสไตล์การขายของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครแบบว่ายังไม่ซื้อรอไปก่อนก็ได้เดี๋ยวมันก็ลด พี่เหลี่ยมจะเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อนนะ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูอีก อย่าลืมติดตามกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วก็สำหรับหมายเหตุนะคะ เก่าแล้วเนี่ยกลัว คืออันนี้กลัวใจจริงๆนะว่า Square เนี่ยเขาจะเอามุกไทม์ไลน์ใหม่เนี้ยไปใช้กับ Crisis Core นะ แล้วก็ The of Cerberus ด้วยอ่ะ คือกลัวว่ามันจะแบบโดนกันไปหมดอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ทุกเรื่องราวอ่ะมันโดนผลกระทบไปทั้งหมดแล้วอ่ะ การเปลี่ยนอนาคตใหม่ของ Final เจ็ด เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อสตางค์ในกระเป๋าเราในอนาคตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะโดนแบบว่ารีใหม่หมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ